สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาไปออกกำลังกายกันนะคะ หลังจากที่ผ่านการ อ่านหนังสือก็ไม่หนักแหละแต่ว่าก็อ่านทั้งวันแล้วเราไม่ได้อ่านหนังสือเราไม่ได้อยู่ในวงการการเรียนมานาน 10 ปีเรียนจบมาเกือบ10 ปีแล้วนะ ปีนี้เป็นปีที่10แล้วมันทำให้เราเหมือนเราล้าเราเหนื่อยร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมเนาะนั่งเรียนนานๆมันก็เหนื่อยอะทุกคนนั่งอ่านหนังสือนานๆแต่ว่าไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงเนาะผลเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่ายังไงเราก็จบมาแล้วเราก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องทำให้มันได้เนาะสอบไม่ผ่านครั้งนี้ก็สอบอีก ก็ให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าซ้ำเติมตัวเองไปมันก็ไม่ได้อะไรจริงไหมซ้ำเติมไปก็ไม่ได้ช่วยให้ผ่านแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าเรา weak ตรงไหนเราก็ต้องมา ดูตรงนั้นแล้วก็มาเป็นข้อสอบที่ไม่ง่ายอ่ะทุกคนก็คนที่ผ่านก็เก่งทั้งเฮงและเก่งแล้วก็ดวงด้วยเพราะว่าข้อสอบมันมาแบบ มาที่ไม่รู้ว่าที่เรารู้หรือที่เราไม่รู้ใช่ไหม ก็ให้กำลังใจกับตัวเองและก็กับทุกคนนะคะมาออกกำลังกายกันค่ะห้ามหยุดนานห้ามหยุดออกกำลังกายนานเพราะว่าถ้าหยุดออกกำลังกายนานนะมันจะขี้เกียจพอมันจะขี้เกียจปุ๊บมันจะไปต่อไม่ได้ทุกคนต้องแบบมาทันทีทำอะไรต้องทำทันทีถ้าไม่ทำทันทีมันจะขี้เกียจใช่ไหม ให้กำลังใจทุกคนแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย